อากาศเย็นจนหนาวแล้ว ผมรู้สึกหนาวมากนะตอนนี้นะรู้ว่าผมไม่สบาย <laughs> นะ ออกกำลังกายเสร็จอาบน้ำเลยเฮ้ยทำไมวันนี้มันหนาววะ หนาวไหม นะครับ เล่นเพลงคาราวานนี่ครับเพื่อนๆทาง YouTube ก็ได้ฟังด้วย <laughs> นะครับเล่นเพลงคนอื่นอะไรโดนนะส่งข้อความเตือนอยู่เรื่อยเลยจะปิดบัญชีกูอย่างเดียวเลยห่าละจวก วันนี้มีทหารพม่ายิงเรือไทย ไงอะ ไงอะ ขู่ตบทรัพย์เฮ้ยมึงต้องส่งเสบียงให้กูนะเว้ย อายกันเป็นเปล่าวะ อาวุธซื้อแม่งทุกปีเฮียโดนทหารพม่ายิงเรือนี่แม่ง ถ้ากูเป็นนายกนี่กูล่อแม่งเลยสัตว์ทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอ ทะลึ่งเหรอไอสัตว์ยิงประชาชนไทยนี่มึงเท่ากับตีรูปหน้ากูเลยนะ กูเป็นผู้นำประเทศอยู่ไอสัตว์แล้วกูก็เอาเงินประชาชนมาซื้อเรือดำน้ำกูซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์กูอ้างว่าสร้างศักยภาพกองทัพแต่วันนี้มึงกล้ายิงเรือกูนี่นะ ได้เรื่องอย่างนี้ ส่งแม่งบอมแม่งเลยไอสัตว์ ได้ใจพวกไทยยงไทยใหญ่ด้วยว่าโอ้โหแม่งพี่ไทยแม่งออกหน้าเลยไอสัตว์ทะลึ่งนะ ไหนหน่วยไหนมึงยิงคนไทยเหรอไอสัตว์ เอาระเบิดไปแดกสักสองสามลูกได้เฮียซื้อมาเต็มคลังเลยเนี่ย กูละอายแทนไอ้เหี้ย ถูกเขาหยามกันนะนี่ แม่ง ทหารชายชาติทหารกู แม่งคนไทยถูกเขาต่างชาติยิง ทุย กับประชาชนขู่จังไอ้สัตว์ จะเจอทหารพม่าแม่งตบทรัพย์ นะ ไหนผมไม่เห็นมีใครกล้าเลยทำอะไรพม่าเลยมึงมางานนี้นะมึงต้องชดใช้ มึงต้องมาขอโทษประชาชนหรือมึงอะไร กูจะพม่ากูไม่ยิงก็ได้แต่มึงต้องส่งทะเบียนให้กูโอ้โห ไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงกล้าเนี่ยไอ้สัตว์ถ้ากูเป็นผู้นำประเทศเอาไอ้เหี้ยอย่างนี้ก็สวยเด้ ตบโชว์เลยอย่างนี้ตบโชว์เลย เห็นไหมผู้นำประเทศต้องแบบนี้เดี๋ยว เพื่อนบ้านเฮ้ยมึงจะทำอะไรมึงทำไป แต่อย่าล้ำเส้น ผู้นำประเทศนะมันต้องให้มีความรักในประชาชน ต้องเสียสละ ต้องอดทนอดกั้น นะไม่ใช่แม่งระเบิดอารมณ์ใส่ประชาชนแต่ขนาดต่างชาติหยามหน้าแม่งหงอยหงอแดก ไปประชุมต่างประเทศก็ไม่กล้าไปพูดภาษาไม่ได้กลัวเขา นะอ้างจะอยู่ดูแลโควิดดูอะไรอ่ะกูไม่เห็นดูอะไรเลยเนี่ย นะติดเชื้อละ 2-3 พันเนี่ยดูอะไรบ้างเนี่ยต้องบอกสิ ฮะ โพสต์นี้ไลฟ์นี้จัดให้เต็มๆสำหรับผู้นำโดยเฉพาะ นะ ผู้นำที่ มีความสุขกับการทะเลาะกับประชาชน ผู้นำที่กล้าไล่แจ้งความทันทีกับประชาชนครับจำใส่ประวัติศาสตร์นะครับจดชื่อใส่หนังตีนได้เลยนะครับนะ นะครับ นะให้ประวัติศาสตร์เขียนไว้ในประวัติศาสตร์แล้วว่าวันนี้ บริหารประเทศผิดพลาดโดนประชาชนด่าดำเนินคดีประชาชนไว้ นะ หน้าอับอายขายขี้หน้าครับ ลูกหลานแม่งมองหน้าผู้คนได้หรือเปล่า ครับ แม่งส่งทีมงานมาเต็มเลยโอ้โหยิงฟัดดิ้งข้อมูลอย่างเลย โอ้โห โอ้โห เห็นไหมทนฟังไม่ได้เลยแหละครับขนาดนั้นแหละครับท่านไอโอ ฮะ กูอาวุธกูก็มีแค่นี้แหละนี่กูจะต่อสู้กับรัฐบาลกูก็มีแค่โลกออนไลน์นี่แหละ กูไม่ได้มีอำนาจที่ไปทำอะไรมึงได้หรอก กูจะไปปลดมึงกูก็ทำไม่ได้ กูขับไล่มึงก็ไม่ไป กูไปประท้วงมึงก็ยัดคดีกู นั่นกูก็มีที่เดียวที่กูจะได้บทระบายกันเนี่ยบน Facebook เนี่ย พอบทระบายมากๆโดนคดีอีกเห็นไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยใจมึงมันกระจอก นะไอ้กระจอก มึงควรจะให้ประชาชนได้มีพื้นที่ระบายมั่ง นะมึงแค่ประชาชนกลืนเลือดก้มหน้ารับกรรมเหรอ จิตใจมึงทำด้วยอะไร ทำไมมึงไม่ประชาชนได้บ่นระบายบ้าง เขาจะได้อย่างน้อยได้ระบายความเครียดความอึดอัด ระบายความในใจหน่อย นะจิตใจมึงแม่งโคตรอ่อนเลยนะ กูเนี่ยมีอย่างเดียวในวันนี้นี่ ครับ นะก็คือเอาว่ายังมีพื้นที่ได้บ่นและระบายบ้างไม่งั้นท้องอืดตายห่า ช่องเนชั่นเหรอ ยายอ้วนนั่นแม่งไม่ได้เรื่องนะ เวลาอ่านทำหน้าตาจริงจังมันยายอ้วนเนี่ยนะ วันนั้นผมตอนแรกก็ดูมาใหม่ก็เอ้ยดูดีไว้อ่านข่าวกลางๆหลังๆไอ้ชักก็เริ่มไว้ให้ แม่ง take side แล้ว take side take side นะครับ นะ ผมเรียกโอ้ยยายอ้วนเนี่ยแม่งไม่ได้เรื่องนะไม่ได้เรื่องนะ ครับแทนที่เข้าข้างประชาชนเนี่ยฮะ ใช่ตอนนี้เขามีนักข่าวชุดใหม่นี่ไหมเนชั่นเขามีหน้าตาดีๆหลายคนนะ แต่มียายอ้วนคนหนึ่งอ่ะที่อ่านข่าวชอบทำหน้าตาจริงจัง วันนั้นผมก็อุตส่าห์เชียร์ไอ้น้องคนนี้มัน ตั้งใจทำงานดีเว้ยแต่พอแม่งเล่น take side ทีเดียวนะ ด้อยค่าม็อบทีเดียวนะโอ้ยเฮียแม่งไม่ได้แล้วเนี่ย ผมเลิกเป็นแฟนคลับเลยบอกอีอ้วนนี่กูไม่เอาละ <laughs> เชียร์สาดเชียร์นึกว่าจะเป็นน้ำดีมาไล่น้ำเน่าจนได้แม่งเน่าเหมือนเดิมเองครับ เฮ้ยอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นผมย้ายไปแล้วไม่เอาเดี๋ยวจะชุดใหม่ดิชุดใหม่มาเนี่ยฮะ ชุดใหม่มาเนี่ยมีหน้าตาดีๆจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มวัยรุ่นวัยรุ่นสาวแต่มียายอ้วนคนหนึ่งอ่ะที่เวลาอ่านข่าวชอบทำหน้าตาจริงจัง ใช่ไหม แต่แม่งฟังมาไอ้เหี้ยแม่งไม่อยู่ข้างประชาชนเลยนี่หว่ารู้จักจะอวยรัฐบาลนึง แล้วมาด้อยค่า3 นิ้วของผมนี่ผมไว้ยังอยู่ตรงข้ามกันดีวะ ไม่ได้หรอก ผมอยู่ข้างเด็กกูบอกแล้วอยู่ข้างเด็ก นะเด็กๆเขาทำหน้าที่ก็อย่าไปด้อยค่าเขา อ่านข่าวก็อ่านไปอย่าใส่อารมณ์อย่าไปว่าเด็ก จะผิดจะถูก คุณไม่มีอำนาจไปตัดสิน นะครับนะเป็นพิธีกรนะครับ คนเขาเอาไปชุมนุมจะผิดจะถูกมันไม่ใช่เรื่องของคุณที่จะไปตัดสิน คุณก็รายงานวันนี้เด็กๆเขามาชุมนุมประท้วงเรื่องอะไร มีเหตุผลอะไรถึงมาประท้วงมาชุมนุมแค่นั้นจบแต่มาโอ้นี่สร้างบ้านปัญหาทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย อะไรคุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสิน นะครับนะ เขาทำหน้าที่คุณก็ทำหน้าที่ นะครับอย่า take side นะการเป็นสื่อมวลชนที่ดีนะก็รายงานไปด้วยข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็พอแล้วชาวบ้านเขารับรู้ว่าพวกนี้เขามาชุมนุมกันเรื่องอะไร เป้าหมายก็คืออะไรเขาต้องการอะไร นะครับร้องเรียนต่อใครเรียกร้องจากใครแล้วคนที่ถูกเรียกร้องก็ตอบสนองว่าอย่างไรอะไรงี้ มันต้องรายงานแบบนี้นี่เขาเรียกเป็นผู้รายงานข่าวแต่ไม่ใช่แม่งมาวิเคราะห์เจาะลึก นะครับ หรือไปสรุปหรือไปตัดสินนะครับ ถ้าคุณเป็นรายการนี่แบบถามตรงๆเปิดประเด็นอะไรเงี้ยโอเคนะแต่นี่มันเป็นรายการข่าวนะครับ ถ้าเป็นช่วงข่าวนะครับ นะคุณต้องแยกออกนะครับระหว่างช่วงข่าวนะข่าวเนี่ย หน้าที่ในรายงานข่าวก็คือให้ข้อมูลให้มากที่สุด ตรงไปตรงมาโดยปราศจากอคติ นี่คือ ผู้ประกาศข่าว นะแต่ถ้ามึงเป็นเจ้าของรายการวิเคราะห์การเมืองไทย นะ Inside Thailand อะไรก็ว่าไปเนี่ยอย่างเงี้ยคุณจะใส่ความเห็นส่วนตัวไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นผู้ประกาศข่าวมึงจะต้องตรงไปตรงมา เห็นไหมครับ ต้องให้กูสอนนี่ขนาดกูไม่ได้จบนิเทศศาสตร์นะ คุณว่าจริงไหมผู้ประกาศข่าวไม่ที่รายงานข่าวให้ข้อมูลให้มากที่สุด นะครับ แต่ไม่ใช่มาสรุปหรือมาวิเคราะห์หรือมา ปิดประเด็นอะไรไม่ใช่เรื่อง นะถ้าคุณเป็นรายการเนี่ยครับ เป็นรายการอะไร รู้เรื่องการเมืองไทยหรือว่า อะไรเงี้ยคุณก็มีสิทธิ์ที่จะใส่ความเห็นตัวในฐานะที่ผู้ดำเนินรายการ ใช่ไหม แต่นี่เป็นผู้ประกาศข่าวไอ้เหี้ย เนี่ย ช่วงประกาศข่าวก็ต้องให้ข้อมูลอย่างเดียว ไม่มีสิทธิ์ที่จะใส่ความเห็นส่วนตัว แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของรายการเองอ่ะถามตรงๆกับจอมขวัญเนี่ย ถามสุดซอย อะไรเงี้ยไหม ก็ว่าไปเนี่ยครับคุณก็มีสิทธิ์ที่จะยิงคำถามคาดคั้นบีบเค้นคุณทำไปดิ คุณ ผู้ร่วมรายการนั้นไม่เจ๋งจริงก็ไม่กล้ามาออก ใช่ไหม อย่างเงี้ย ทำไปเลยไม่ว่าเรานี่เป็นรายการเฉพาะรายการพิเศษแต่ว่าถ้าเป็นรายการข่าว ผู้ประกาศข่าวจะต้องมีความเป็นกลาง ไม่ใช่แม่งหัวเราะชอบใจหัวเราะเยาะ ในเวลาที่เขาเพียงพล้ำ ตบมือตีอกชกหัวดีใจ ที่ฝ่ายตัวเองได้เปรียบอะไรเงี้ย อันนี้นักข่าวสายส้นตีนทุเรศ <laughs> ฮะ ผมพูดให้คุณนึกหน้าลอยเลยมั้ยไอ้เหี้ยเวลาอ่านข่าวโอ้แม่ง take side อย่างชัดเจนเลยนะอันนี้ก็ไม่ใช่ผู้ประกาศข่าว นะครับ นักข่าวสายเลียมันไม่ได้เรื่องหรอก คุณอาจจะเป็นพิธีกรคนเดียวแต่ว่าช่วงนี้ช่วงข่าว อ่านตรงไปตรงมา ช่วงนี้คุณไปดำเนินรายการของคุณคุณ จะเหี้ยจะหาเรื่องคุณแล้วรายการคุณดีก็มีคนดูรายการไม่ดีคนเขาก็ไม่ดูแต่ช่วงข่าวเนี่ย ประชาชนอยากจะเสพข่าว ประชาชนอยากจะเสพข้อเท็จจริงเพราะมันเกิดอะไรขึ้นในบ้านเมืองนี้ นะก็ไม่ต้องการความเห็นมึงหรอก ถ้ารายการประเภทความเห็นนี่เขาจะไปหาดูอย่างรายการคุณสนธิเงี้ย มีความเห็นมีวิเคราะห์มี ข้อมูลมีอะไรมาให้อย่างนั้น เขาไปหารายการนี้ดูแต่ถ้าเป็นรายการข่าวเนี่ยคุณมีหน้าที่คือรายงานข้อเท็จจริง แต่วันนี้นักข่าวหลายคนไอ้เหี้ยมึง เป็นผู้ประกาศข่าวได้ไงวะ ใช่ไหม เฮ้ยถ้าเป็นช่วงรายการส่วนตัวเขาก็ตามสบาย เพราะเรามีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนหนีได้นี่ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นรายการข่าวเราก็เปิดข่าวก็อยากจะฟังว่าข่าวสารมันเป็นยังไง นั้นเราต้องการคือข้อมูลที่ถูกต้องตรงไปตรงมาสุดแต่ไม่ใช่ไปบิดเบือนบิดประเด็น ใช่ไหม ไอ้รายการมารายการโอ้โหไอ้คนหนึ่งชงไอ้คนหนึ่งตบใช่ไหม ไอ้คนนี้โยนมาไอ้นี่ตั้งลูกมาใหม่ไอ้นี่ซ้ำมาสนุกสนานหัวเราะเอิกอาก อะไรนะออกชักสีหน้า อะไรโอ้โหไอ้เหี้ยกูอยู่ใกล้กูโดดถีบสองตีน ถ้าเป็นช่วงข่าวผมไม่ชอบนักข่าวแบบนี้ นะช่วงข่าวไม่ชอบแบบนี้ อ่ะโอเคสมควรกับเวลาแล้ว